สวัสดีครับ อยู่กับเราสองคนครูปูกับหมู่นาดนะครับวันนี้ก็พากันไปเที่ยว อ่าอยู่วัดถ้ำบอนเจริญธรรมนะครับ อยู่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้มาฮอดนะครับ ฝนก็สิเป็นสีย้อยๆตกๆแน่นะครับมาฮอดก็ พากันไปไหว้พระนะครับ ก่อนสิไปพากันย่างนะครับขึ้นไปเทิงศาลาเนาะ สำหรับพื้นที่บริเวณวัดนะครับ ก็จะเป็นอ่าลานหิน เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นเนินขึ้นไปนะครับ ตอนนี้กำลังอ่าเบิ่งวิวนะครับ รอบบริเวณวัดนะครับ ก็จะย่างขึ้นไปไหว้พระอยู่เทิงศาลานะครับมื้อนี้ก็คนก็เป็นวันหยุดก็ถือว่า คนหลายแหน่จักหน่อยนะครับ เอาละนะครับขึ้นมาแล้วก็มาไหว้พระเนาะ เอาดอกไม้วางลงแล้วก็กราบมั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 บนะครับ แล้วก็ ทำทาน ค่าเข้าห้องน้ำห้องในเพิ่นจักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นปัจจัยให้กับทางวัดเนาะ ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับก็ยืนเบิ่งวิวจักหน่อยนะครับอยู่หน้าศาลาเนาะ หลังจากนั้นเราก็ย่างนะครับ ไปเบิ่งสถาปัตยกรรม ของบริเวณวัดนะครับก็ย่างขึ้นไปประมาณ ห้าสิบเมตรนี่แหละนะครับ อ่ามาฮอดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับ ต่อไปเราสองคนนะครับ ก็จะย่างลงไปเบิ่ง อ่าลงไปเบิ่งถ้ำนะครับถ้ำบอนนะครับ ทางลง ก็จะเป็น ลงเนิน จะมีบันไดลงไปนะครับ สักเล็กน้อยนะครับ ย่างไป ประตูนะครับ ก็จะมีพญานาคเนาะนะครับ เป็นทางเข้า ย่างลงไปก็จะเป็นน้ำตกนะครับกำลังย่างลงไปเนาะ อ่าก่อน จะเข้านะครับ ก็จะมีศาล อยู่ข้างหน้านะครับ ก่อนสิเข้าก็ขอขมาลาไหว้เพิ่นจักหน่อยหนึ่ง นะครับ โดย ครูปูเพิ่นนั่นล่ะพนมมือขึ้นแล้วก็ธุจานะครับ เสร็จแล้วก็ย่างลงไป มีทั้งคนย่างขึ้นย่างลงนะครับ บริเวณถ้ำนะครับ ก็จะมีการแกะสลัก อ่า นูนต่ำของพระนะครับ บ่รู้ว่าเป็นพระประจำวันเกิดหรือพระอิหยังบ่นะครับ ก็เป็นมองลงมานะครับ ก็จะเป็นน้ำตกนะครับ จะมีหม้องถ่ายรูปถ่ายหยังนะครับ ถือว่าบรรยากาศนะครับร่มรื่นนะครับ บริเวณรอบๆที่เป็นหินเป็นหยังเพิ่นก็จะแกะสลักเป็นรูป อ่า ประติมากรรมนูนต่ำนะครับ เป็นรูปพระนะครับ ใต้ถ้ำลงไปก็จะเป็นพญานาคเนาะ เป็นงูนะครับ บริเวณน้ำตกที่ไหลลงมานะครับ น้ำก็ถือว่าใสนะครับ แต่เพิ่นก็บ่ให้เล่นน้ำนะครับ บ่ให้เล่นน้ำตกเนาะ อ่า ถ่ายรูปวิดีโอคู่จักหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ย่างลงไปนะครับ ที่บริเวณใต้น้ำตกนะครับ ก็ถือว่าเย็นนะครับ น้ำตก น้ำก็บ่แรงปานใดนะครับ ก็ถือว่าพอดี กำลังพอดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาเบิ่งนะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆนะครับร่มรื่น แดดก็สิร้อนจักหน่อยหนึ่งนะครับ อ่า ก็จะมีนะครับ บริเวณระหว่างทาง จะมีรูปปั้นนะครับ ขององค์ปู่พญานาคเนาะ จักชื่อหยังก็บ่รู้คือกันล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ อ่า ลาท่านผู้ชมเพียงไว้เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าสิเป็นหยังนะครับ ก็ขอให้ติดตาม อ่า ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ครูปูกับหมู่นาดนะครับ ก็ขอลาไปก่อน ไว้พ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ